สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่ะทีนี้ชั่วโมงที่1นะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนใน หัวข้อเรื่องบทที่3นะคะ เรื่องของทศนิยมนะคะ จะเป็นเรื่องใหม่แล้วนะคะ เรื่องเศษส่วนเราเรียนจบไปแล้วเนาะ อ่ะทีนี้เรื่องของทศนิยมนะคะ ทศนิยมคืออะไร เดี๋ยวเราจะได้มารู้กันจาก หัวข้อจากบทเรียนบทนี้นะคะ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันนั่นก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยม หรือการเขียน หัวข้อย่อยนะคะ การเขียนเศษส่วนและทศนิยมนั่นเองนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนดูรูปนะคะ อันนี้คือหนังสือให้นักเรียนเปิดคู่กันกับหนังสือคณิตศาสตร์แบบฝึกหัดนะคะ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้และพัฒนาการคิดคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่บทที่ 3 เรื่องของทศนิยมจะอยู่ที่หน้า 61 นะคะ นักเรียน อ่ะหัวข้อย่อย หัวข้อแรกเลยก็คือการเขียนทศนิยมแล้วก็เศษส่วนนะคะ ลำดับแรกนะคะ นักเรียนจะต้องพิจารณาก่อนว่า รูปภาพที่เขาให้มามันมีทั้งหมดอยู่กี่ส่วนนะคะ หัวข้อแรกก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ นักเรียนก็เขียนก่อนเลยว่า มันมีส่วนเท่ากับเท่าไหร่ มีกี่ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวส่วนก็คือ 10 นะคะ อันนี้ตัวส่วนมันคือตัวที่ จำนวนช่องทั้งหมดนั่นเองนะคะ ช่องทั้งหมด ส่วนตัวข้างบนนะคะ ก็คือจำนวนแรงเงาจำนวนช่องที่แรงเงา จำนวนช่องที่ ระบายสีนะคะ อ่ะตัวนี้เขียนเป็นเศษส่วนจำนวนช่องที่ระบายสีคือ4นะคะ ก็จะเป็นเศษ4ส่วนด้วยจำนวนทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด 10 ช่องก็จะเป็นเศษ4ส่วน10นะคะ แล้วทีนี้การเขียนเศษ4ส่วน10 ถ้าเขียนให้อยู่ในทศนิยมจะได้เป็น 0.4 ทำไมถึงเป็น 0.4 ถ้าเป็นส่วน 10 จะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง อันนี้เราจะเรียกว่าตำแหน่งที่ 1 นะคะ อ่ะ 0.4 อันนี้คือตำแหน่งที่ 1 ถ้า 0.04 อย่างนี้คือ 2 ตำแหน่งนะคะ นี่คือ 1 ตำแหน่งนับหลังจากให้นับหลังจากจุดไปทางด้านขวามือของเรานะคะ นี่ก็คือ 1 นะคะ อันนี้ 1 ตำแหน่งที่ 1 อันนี้คือตำแหน่งที่ 2 ตัวนี้เขาจะเรียกว่าทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็น 0.0004 อย่างนี้ อ่ะ นับไปฝั่งจากฝั่งขวามือนะคะ นับไป 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง และ 4 ตำแหน่ง ตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็นทศนิยม 4 ตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็นการเขียนทศนิยม นะคะ จากเศษส่วน ถ้าตัวส่วนมีค่าเป็น 10 แสดงว่าตัวนั้นจะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น 0.4 0.4 เลยนะคะ ก็คือ 4 มาจากตัวที่เป็นตัวเศษนะคะ ถ้าสมมุติตรงนี้คุณครูให้เป็นเลข 2 2ส่วน10ล่ะ ถ้าเป็น2ส่วน10นะคะนักเรียน ถ้าเป็น2ส่วน10ถ้าเขียนเป็นทศนิยม จะได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะส่วน10ส่วน10คือ1ตำแหน่งเขียนเป็นทศนิยมก็คือ0จุดเท่าไหร่ 0.2 นะคะ1ตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็น7ส่วน10ล่ะคะ7ส่วน10เขียนเป็นทศนิยมได้เป็น 0.7 ใช่ไหมคะ1ตำแหน่งเนาะ ถ้าเป็น5ส่วน10เขียนเป็นทศนิยมได้เป็น 0.5 โอเคนะคะตัวส่วนเป็น10นักเรียนเข้าใจแล้วเนาะทีนี้ต่อไปตัวส่วนเป็น100นะคะจากรูปนี้จะเห็นว่ามีทั้งหมด100ช่องตัวส่วนก็จะเท่ากับ100นะคะ ตัวส่วนคือ100ระบายสีไปอันนี้แถวละ10นะคะ10 20 2แถวคือ20 21 22 23 24 25 25เพราะฉะนั้นตัวเศษระบายสีก็คือ25ก็ต้องเป็นเศษ25ส่วนด้วย100ทีนี้การเขียนเศษส่วนเศษ25ส่วนด้วย100เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมจะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง จำนะคะถ้าเป็นส่วน10ถ้าส่วนด้วย10ส่วน10จะเท่ากับ1ตำแหน่ง1ตำแหน่ง ถ้าส่วนด้วย100จะเท่ากับ2ตำแหน่ง ให้นักเรียนพิจารณาจากเลข0เลยสังเกตง่ายๆถ้าส่วน10หนูเห็นเลข0กี่ตัว1ตัวแสดงว่าถ้าเขียนในรูปทศนิยมก็จะได้ทศนิยม1ตำแหน่งเพราะว่ามีเลข0ตัวเดียวถ้าส่วน100มีเลข0 2ตัวถ้าเขียนในรูปทศนิยมจะได้เลขทศนิยมเป็น2ตำแหน่งเพราะว่ามีเลข0 2ตัวนะคะ25ส่วนด้วย100เขียนเป็นทศนิยมก็จะได้เป็น 0.25 นี่คือตำแหน่งที่1นะคะ และนี่คือตำแหน่งที่2เขียนเป็นทศนิยม2ตำแหน่งได้เป็น 0.25 ตัวอย่างเพิ่มเติม17ส่วนด้วย100เขียนเป็น ทศนิยมก็จะได้เป็น0 จุดเท่าไหร่0 จุดเท่าไหร่ลูก 0.17 นี่คือตำแหน่งที่1และนี่คือตำแหน่งที่2ถูกไหมคะตัวส่วนเป็นหนูเห็นเลข0กี่ตัว เลข0มี2ตัวแสดงว่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งถูกไหมคะเลข0 1ตัวเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ เลข0 2ตัวเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ ไม่งงนะคะ ตัวอย่างอีก30ส่วนด้วย100ก็จะเท่ากับ 0.30 นะคะทศนิยมเลข0 2ตัวตัวส่วนนะคะดูเฉพาะตัวส่วนนะเลข0เลข0 2ตัวก็จะต้องเป็น ทศนิยม2ตำแหน่ง48ส่วนด้วย100ก็จะเป็น 0.48 นี่ก็จะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะต่อไปมาดูที่ทศนิยม3ตำแหน่งนะคะ ตัวนี้ทศนิยม3ตำแหน่งตัวนี้คือมีช่องนะคะมีช่องทั้งหมด 1,000 ช่องนะคะ นี่ตัวนี้คือกล่องก้อนใหญ่นี่คือ 1,000 นะคะเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น38ส่วนด้วย 1,000 ก็คือเขาระบายสีแค่38ช่องที่อยู่ด้านหน้านะคะตัวที่ลึกเข้าไปจะไม่มีสีเห็นไหมคะมันมีทั้งหมด 1,000 นะคะ จะวางเอาเหมือนเอาตัวเนี้ยมาวางมาวางมาวางต่อกัน10 10อันนะคะก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ช่องนะคะมาวาง ซ้อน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 กันไปเรื่อยๆนะคะจะเป็นทั้งหมด 1,000 นะคะ และตัวที่ระบายก็คือระบายแค่ แถวแรกนะคะ38ช่องก็จะเป็น38ส่วนด้วย 1,000 นะคะ เวลา38ส่วนด้วย 1,000 เขียนได้ทศนิยม กี่ตำแหน่งนักเรียนเห็นว่ามันมีเลข0กี่ตัว ตัวส่วนมีเลข0กี่ตัว1ตัว2ตัวและก็3ตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะคะนักเรียน จะเป็นทศนิยม3ตำแหน่งทันทีเวลาเขียน นักเรียนเขียนเลย38ปุ๊บ ให้นับจากฝั่งขวามือเข้ามา1ตำแหน่ง2อ่ะจะเป็น1จะเป็น2มันมีตัวที่3ไหมยังไม่มีเพราะฉะนั้นใส่เลข0เข้าไป1ตัวให้มันเป็นครบ3 1 2 3ใส่จุดแล้วก็เติม0อันนี้คือ3ตำแหน่งนะคะจะได้1 2 3ถูกไหมคะ โอเคเดี๋ยวดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้อาจจะเป็น17ส่วนด้วย 1,000 ก็จะเป็น 0.017 ส่วนด้วยไม่ส่วนนะคะ 0.017 เนาะ ตัวนี้ถ้าเป็น189ส่วนด้วย 1,000 ก็จะเป็น189ใส่0จุดข้างหน้า นะคะ ถ้าเป็น999ส่วนด้วย 1,000 ก็จะเป็น999ใส่0จุดข้างหน้าก็จะเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง นะคะ ทีนี้คุณครูคิดว่านักเรียนพอจะเข้าใจแล้ว นี่ค่ะไอตัวนี้จะเป็นสรุปนะคะที่เขาสรุปให้การเขียนทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่งในรูปเศษส่วนทศนิยม1ตำแหน่งก็คือจะมีส่วนเป็น10นะคะ1ตำแหน่งจะมีส่วนเป็น10 0.4 เท่ากับ4ส่วน10 1.4 เท่ากับ1 4ส่วน10 1เศษ4ส่วน10 1.4 เป็นอะไรเป็นยังไงไปมายังไง1ก็คือ1เวลาเขียนตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับ เดี๋ยว เวลาเขียนนะคะ1ตัวนี้มันคือ จำนวนนับนะคะ1ที่อยู่หน้าจุดคือจำนวนนับให้นักเรียนเขียนมาไว้ข้างหน้าเลยก็จะเป็น1ทีนี้ตัวนี้มันก็คือ10บวกอยู่กับ4นั่นเองนะคะ10มันก็คือจำนวนนับตัวที่อยู่ข้างหน้านั่นก็คือ1ตัวนี้นั่นเองนะคะส่วนด้วยตัวเศษก็คือเลข4ส่วนด้วย10นะคะ นี่ตัวนี้คือ10ตัวข้างหน้านะคะ ทีนี้มาดูที่ทศนิยม2ตำแหน่งนะคะทศนิยม2ตำแหน่งตัวส่วนก็จะเป็น100เวลาเขียนก็จะเท่ากับ 0.63 ก็จะเท่ากับ63ส่วนด้วย100นะคะ12มันอยู่หน้าจุดให้เขียนตัวเลขนั้นมาเลยเป็นจำนวนนับเลยนะคะ12อยู่หน้าจุดก็คือเขียนไปเลยก็จะเป็น12เศษ12ไปแล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะให้พิจารณาเป็น63ส่วน100เหมือนเดิม นะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะถ้าสมมุติว่าตัด ถ้าสมมติว่าครูโบเอา12มาเขียนไว้ด้านหน้าแล้วนะคะเพราะว่าเป็นจำนวนนับแล้ว ทีนี้ตัวนี้ก็จะเหลือแค่ 0.63 ใช่ไหมถ้า 0.63 มันก็คือ63ส่วนด้วย100หนูก็เป็น63ส่วนด้วย100เลยเขียนเป็นปกตินะคะ เป็นการแยกเฉยๆเป็นการกระจายออกเฉยๆนะคะ ต่อไปทศนิยม3ตำแหน่งก็คือตัวส่วนจะต้องเท่ากับ 1,000 ก็จะเป็น 0.125 ก็จะเป็น125ส่วนด้วย 1,000 นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันอยู่หน้าจุดมันเป็นเลข72หนูก็เขียนให้มันอยู่ในรูปของจำนวนนับเลยก็คือ72พอหนูดึง72ออกมาด้านหน้าแล้วปุ๊บตัวข้างในมันจะเหลือเท่ากับ 0.125 เพราะว่าเราดึง72ออกมาแล้วใช่ไหมคะถ้ามันเป็น 0.125 เวลาเรามาเขียนเศษส่วนก็คือได้125ส่วนด้วย 1,000 นี่ก็คือ125ส่วนด้วย 1,000 นั่นเองนะคะ มันเป็นการเหมือนเอาตัวนี้เอา72มาบวกกับ 0.125 เฉยๆนะคะแค่ดึงออกมานะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วเนาะ ทีนี้ อันนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไร ทีนี้ให้นักเรียนมาดูที่หน้า63นะคะ หน้า63เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำข้อที่1มีอยู่ทั้งหมดกี่ส่วนสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้อะไร แล้วเศษส่วนตัวนั้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้อะไรอย่าลืมนะคะว่าถ้าส่วน10คือทศนิยม1ตำแหน่งถ้าส่วน100คือทศนิยม2ตำแหน่งถ้าส่วน 1,000 คือทศนิยม3ตำแหน่ง นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนเขียนนะคะ เขียนคำว่าในสมุดหรือว่าในกระดาษนะคะ อย่าเขียนลงในหนังสือนะ เขียนว่า แบบฝึกหัด หรือว่าแบบฝึกหัดตัวนี้นะคะ ข้อที่ 1 เขียนส่วนที่ระบายสีให้อยู่ในรูปเศษส่วนและทศนิยม เขียนโจทย์ออกมาให้เสร็จสรรพ แล้วก็วาดภาพระบายสีเหมือนตัวอย่างที่เขาให้มาเลย แล้วก็เขียนเหมือนเขา สมมติข้อที่1อ่ะนักเรียนเขียนโจทย์ลงมาปุ๊บวาดรูปเศษส่วนที่ระบายสีเขียนในรูปเศษส่วนได้ ตรงนี้ก็ ให้นักเรียนตอบว่าได้เท่าไหร่นะคะ ลอกเขามา ลอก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 โจทย์มา แล้วก็เขียน ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ให้เขียนมาถึง ตรงนี้ ให้เขียนมาถึงข้อที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนเขียนมาถึงข้อที่ 3 หน้า 64 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขียนมาถึงข้อที่ 3 หน้า 64 แล้วทีนี้ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่ง เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมต้องวาดภาพแล้วก็เขียนแบบเขานะคะ แล้วค่อยตอบนะลูก แล้วก็ส่งลงมาใต้เม้นต์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมากลับมาพบกันมาตรวจคำตอบว่ามันถูกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันในชั่วโมงที่ 3 นะคะ โอเคค่ะสำหรับชั่วโมงที่ 1 ก็คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ